ทำธุรกิจแต่ไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน เสียทั้งเงินและเวลา วันนี้เรามาแชร์วิธีการตั้งเป้าหมายแบบ SMART ที่ใช้ได้ผลจริง แล้ว SMART คืออะไร S Specific เฉพาะเจาะจง M Measurable วัดผลได้ A Achievable เป็นไปได้จริง R Relevant เกี่ยวข้องกับธุรกิจ T Timeable มีกรอบเวลา เราลองมาดูตัวอย่างกันค่ะ ฉันอยากเพิ่มยอดขาย กว้างเกินไป ไม่มีแผน ฉันอยากเพิ่มยอดขาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ภายใน สาม เดือน ด้วยโฆษณา Facebook และ TikTok ทำไม Smart Goal ถึง work ทำให้รู้ว่าต้องทำอะไรต่อ ไม่ใช่หวังลอยๆ วัดผลได้ปรับกลยุทธ์ได้ง่ายขึ้น ช่วยให้ทีมโฟกัสตรงจุด เริ่มต้นยังไงดี เขียนเป้าหมายของคุณออกมา แล้วใช้ SMART เช็คดูว่าชัดเจนพอหรือยัง ตั้งเป้าหมายให้ถูกต้อง แล้วธุรกิจของคุณจะเติบโตแบบก้าวกระโดด หากชอบคอนเทนต์มีประโยชน์แบบนี้ กดติดตามเราไว้ เจอกันคลิปหน้า